สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกพันทิปครับผมก็มีกระทู้เพื่อนสมาชิกที่ไปตั้งอขอคำปรึกษาที่น่าสนใจนะเป็นกระทู้ที่น่าสนใจที่อันนี้มาผมขอมาแชร์แชร์ไอเดียดีกว่าเนาะเผื่อเป็นไอเดียเนาะแชร์เป็นแบบว่าเฮ้ยเป็นแนวทางดีกว่าเนาะเออเป็นแนวทางดีกว่านะก็ไม่ถึงกับเป็นไลฟ์โค้ชนะแบบว่าเป็นแนวทางดีกว่าเป็นแชร์เป็นไอเดียให้เผื่อเอ้ยอาจจะจุดประกายบางสิ่งบางอย่างหรือว่า something ให้เพื่อนสมาชิกก็ได้นะเป็นเอ้ยอาจจะ อีกมุมมองนึงอะไรอย่างนี้นะครับผมในเรื่องของอ่าเพื่อนสมาชิกก็ได้ปรึกษาในเรื่องของโดนเลิกจ้างช่วงโควิดนะฮะ ตกงานมาสามเดือนนะครับไปเรียนอะไรดีที่สามารถทำงานได้ในอนาคตนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นอ่า ในเรื่องของในเรื่องของอตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของตกงานอะไรเนี้ยก็อันดับแรกผมก็ขอเป็นกำลังใจนะขอให้แบบว่าผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้เนาะอ่ะเจ้าของกระทู้จบป.โทเอกภาษาภาษาอังกฤษนะครับผม ตกงานครบสามเดือนแล้วค่ะนะครับมีมีเรื่องปรึกษาเนื่องจากกรกฎานี้มี plan จะไปเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจอ่า Word Excel อ่า PowerPoint นะครับผมคาด คาดว่าจะจบคอร์ส เดือนสิงหาคมนะครับมีความคิดจะเรียนภาษาเพิ่มสา ภาษาที่สามเพิ่มระหว่าง ญี่ปุ่นสื่อสาร กับภาษาจีนสื่อสารและงานบริการควรเลือกควรเลือกเรียนภาษาอะไรดีคะอืมนะครับอันอันน่าจะเป็นผู้หญิงเนาะคิดว่าจะเรียนจบ จะหางานประจำทำให้เป็นหลักแหล่ง ว่าจะทำงาน จี เอส เอ โรงแรมเลขานุการประสานงานงานเอกสารนะครับ ในส่วนของญี่ปุ่น กับจีนเนี่ยภาษาน่าจะเป็นภาษาเนาะควรเรียนอะไรมากกว่ากันเพื่อที่ให้เข้ากับการทำงานกับกับการหางานเนาะ ผมจะบอกมุมมองอย่างนี้ว่า ยุคปัจจุบันนะครับผม เราควรที่จะคิดเป็นสตาร์ทอัพ คิดที่จะเป็นสตาร์ทอัพของตัวเองนะครับผมมองอย่างนี้เลยนะครับ ควรที่จะเป็นสตาร์ทอัพนะครับผม สตาร์ทอัพของตัวเองวิธีเพิ่มอ่ะประเด็นเพิ่ม skill ก่อน มุมมองนะ คือเราเราอาจจะติดภาพภาพเดิมๆที่จะแบบว่า เอ่อจะต้องเป็นลูกจ้างเขาอะเราทำงานเพื่อ up skill เพื่อให้เป็นลูกจ้างเขาแต่เราเปลี่ยนมุมมองไหมว่าเรา up skill เพื่อที่ให้เป็นสตาร์ทอัพ เป็นผู้ดำเนินธุรกิจเองยุคสมัยนี้นะครับใช้คนจำนวนน้อย นะครับผมใช้คน บางทีอะทำงานคนเดียวก็ได้ครับมีเครื่องมือแต่เราต้องเรียนรู้เทคโนโลยีเรียนรู้เครื่องมือต่างๆเนี่ยมันทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น ได้นะครับผมภาษาโอเคมันสำคัญเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมผมเชื่อแน่ถ้าจบโทภาษาอังกฤษก็เก่งภาษาอังกฤษแล้วโอ้โหหากินง่ายเลยหากินง่ายเลยมันดัดแปลงมันเอาไป adapt ในการที่จะ เอามาหาเงินได้ ใช้ความสามารถศักยภาพของตัวเองมาหาเงินได้ อ่ะ มาหาเงินได้เลยนะครับผม เอ่อไม่จำเป็นที่ต้องเฮ้ยเราจะต้องไปเป็นเราจบ นู่นนี่นั่นเราจะไปเป็นปโทคือให้คิดนอกกรอบไว้ครับคิดนอกกรอบไว้โอเคเดี๋ยวมาเพิ่ม skill เนาะ skill อ่ะโอเคมีแหล่งไหนบ้างที่จะเป็น skill ให้กับเพื่อนสมาชิกได้นะอ่าอันนี้ผมก็ได้เรียบเรียงมาเนาะบอกว่าแหล่งเรียน upskill อ่าอาชีพฉบับใช้งานประกอบอาชีพได้เลยอันนี้คือใช้ได้จริงอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะแหล่งแรกแหล่งแรก หลักสูตรออนไลน์ เพื่อนสมาชิกไม่จำเป็นต้องไป เรียนแบบว่าอ่ะมาตอนนี้มาผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะแอนตี้อะไรออนไลน์นะแต่ผมเชื่อแน่ว่าผมนะครับตัดต่อวิดีโออะไรเป็นทำนู่นนี่นั่นเป็นนะครับผม <laughs> เอาง่ายๆผมไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเลยผมเรียนผ่าน YouTube เออ YouTube มีคนแชร์มีคนสอนโอ้โหเยอะมากหลักสูตรออนไลน์แบบไม่เสียตังค์แบบฟรีก็มี อ่ะแบบฟรี อ่า แบบเอ่อ หรือว่าเสีย เสียเงินเรียน อ่ะมีหมดครับมีหมดแบบฟรี โอ้แหล่งมันเยอะมากอินเทอร์เน็ตนี่คือแหล่งข้อมูลแหล่งเขาเรียกว่าห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดที่มันมีรูปรสกลิ่นเออกลิ่นกลิ่นไม่มีเนาะมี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 รสก็ไม่มีเนาะเออไม่ได้ชิมเนาะหมายถึงมีเสียงมี sound มีทำให้เรามีตัวอย่างให้เราดูนะครับผมหลักสูตรออนไลน์อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆ YouTube อ่ะไปเรียนใน YouTube วาย ที อ่ะเรียนใน YouTube ได้ แล้วก็หลักสูตรออนไลน์มันมี ของ Udemy อ่ะ Udemy ผมจะยกตัวอย่าง Udemy เว็บไซต์ Udemy นะ อ่ะผมเชื่อว่าเจ้าของกระทู้เก่งภาษาอังกฤษนะครับโอเค อ่ะ อ่าเรียนอ่าเว็บไซต์ Udemy เนี่ยโอ้โหเป็นแหล่งเรียนรู้นะอ่ะผมจะให้ดูนะว่าหลักสูตรมีอะไรบ้างนะเนี่ยครับการพัฒนาตัวเองจะเอาอะไรบ้างอ่ะรีวิวให้ดูเลยนะครับการพัฒนาเนี่ยโอ้โหพัฒนาเว็บไซต์อะไรวิทยาศาสตร์โอ้โหแอปพลิเคชันเขียนโปรแกรมมีหมดนะครับฐานข้อมูลนะครับวิศวกรรมซอฟต์แวร์อีคอมเมิร์ซคือไอ้พวกเนี้ยที่เขาเรียนเรียนกันเนี่ยมันเอาไปใช้งานได้จริงไม่ว่าจะธุรกิจในเรื่องของงานด้านธุรกิจการเงินโอกลยุทธ์การตลาดการขายโอ้โหมีในนี้หมดครับ เป็นคนที่เขาเรียกว่า specialist ที่เขามาลงลง take course เขาเรียกว่าลงสอนในในเว็บไซต์เนี่ย คือ คนที่จะเข้ามาสอนในนี้ได้ก็คือว่าจะต้องผ่านกระบวนการคัดเลือกของเขาก่อนว่าจะสอนเขียนนิยายยังมีเลยนะครับมารยาททางอีเมลโอ้โหเล่าเรื่องเล่านิยายมีทักษะ skill ต่างๆที่สามารถเอาไปใช้ทำเงินได้ครับอ่ะการเงินอ่ะมาดูการเงินครับโอ้โหคริปโตเคอเรนซีนะครับอันเนี้ยมันเทรนด์มันอัปเดตกว่านะครับในหลักสูตรต่างๆในเนี้ยมันอัปเดตกว่าการลงทุนการค้าภาษีการคำนวณภาษีการทำงานบัญชีมีหมดอ่ะ ไอ ที ซอฟต์แวร์บ้างอ่ะ ไอ ที ซอฟต์แวร์ ไอ ที ซอฟต์แวร์บ้างนะโอเคนะครับพวกฮาร์ดแวร์ระบบปฏิบัติการอ่ะนี่นู่นนี่นั่นนะครับผมสำนักงานอ่าระบบ SAP ก็มีนะครับระบบ SAP ABAP นะครับเขียนฐานข้อมูลห่วงโซ่โอ้โห supply chain อะไรมีหมดเขียนพัฒนาระบบของ Google Apple Microsoft โอ้โหทักษะ skill จะเอาอะไรครับด้านการตลาดก็มีการโฆษณาการตัดต่อวิดีโอตลาดผ่านวิดีโอนะเออนี่ครับตลาดสัมพันธมิตร ClickBank อ้าวโอ้โหมี S เอส อี โอ มีหมดเลย การถ่ายรูปการถ่ายรูปก็มีแนวแบบว่าสุขภาพสุขภาพจิตโภชนาการกีฬาดนตรีมีหมดการอ่าการร้องเพลง sound engineer นะครับเทคนิคการเล่นดนตรีผลิตเสียงเพลงกีตาร์ นะครับแต่งพงแต่งเพลงผมว่าเชื่อว่าน่าจะมีในนี้นะครับผมวิชาการมนุษยศาสตร์โอ้โหอันเนี้ย ผมมันเป็นเทรนด์ที่อัปเดตมาอ่ะของอันนี้อันนี้มันเป็นของต่างประเทศเอาโอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูของ SkillLane ก็ได้อ่ะเว็บไซต์ SkillLane โอ้โหก็มีเยอะเหมือนกันนี่ครับ SkillLane มีสอนครับหลักพันนะครับหลักพันเรียนมันมีส่วนลดด้วยหลักพันไปจนถึงหลักร้อยอ่ะ อ่าเนี่ยมันมี อยากเรียนกับใครอันนี้เป็นภาษาไทยดีหน่อยที่แบบว่าเออเรียนกับคนไทยเนาะเออตัดต่อ Premiere Pro โอ้โห X ส่ง Excel พัฒนาตัวเองมันมีหมดครับอสังหามีหมดนะครับอันเนี้ยในในเว็บไซต์พวกเนี้ยคือเข้าไปคือแพลตฟอร์มเนี้ย คนที่จะเข้าไปสอนได้อะคือคนที่ อะไรอะ คนที่ต้องมี skill แล้วก็เขาคัดเข้าไปนั่นเองนะ Udemy อาจจะกว้างหน่อยกว้างหน่อยในเรื่องของโอ้โหมันมี specialist ทั่วโลกไงเขามาเขามาสอนกันนะเป็นหมื่นเป็นแสนกว่าหลักสูตรออนไลน์เห็นไหมเนี่ยประมาณเนี้ยคือมันมีหลักร้อยบางทีนะมันช่วงส่วนส่วนลดนะหลักสามร้อยบาทก็มี เราเข้าไปเรียนแล้วมันดียังไงคือเราสามารถเข้ามาทบทวนได้ออนไลน์เนี่ยเข้า เข้า มา ทบทวนได้คือสามารถ rerun อะ rerun replay ดูได้ถ้าเราไป take course ข้างนอกใช่ไหมอ่ะเราจะกลับมาดูยังไงอ่ะ เมื่อก่อนนะผมใช้วิธีการตั้งกล้องแล้วอัดเอาแล้วมาทบทวนแต่อันเนี้ยเขาจัดหลักสูตรเป็นวิดีโอ presentation อะไรดีมากเราทำตามได้เลยทำแล้วนำไปใช้ได้เลยนะครับผมหลักสูตรออนไลน์พวกนี้ ประหยัดการเดินทางด้วยอ่ะเราเสียคอร์สที่เรายอมเสียคอร์สเป็นหลักหมื่นไปเรียนเดินทางไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเรายังเสียได้แต่เนี่ยเรานั่งเรียนหน้าจอเรามีอินเทอร์เน็ตเราเปิดเปิดดูเปิดอะไรอย่างเงี้ยผ่านมือถือผ่านอะไรดูได้เลยครับมีแอปของมันนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนไม่ได้มาโฆษณามันมีหลายแหล่ง YouTube ก็ได้นะครับ YouTube หรือว่า Facebook หรือว่าที่เขาเรียนฟรีอ่ะอีกอันนึงคือศูนย์ฝึกอาชีพครับอันนี้ผมศูนย์ฝึกอาชีพของรัฐบาลนี่แหละโอ้โหมีหลักสูตรเยอะมากตัดต่อ AutoCAD เดี๋ยวนี้มันมีทันสมัย ไปฝึก ทำเอ่อพวกอาหารตัดผมเสริมสวยเอออันเนี้ย เสริมสวยใกล้ตัวที่สุดเสริมสวยทำเป็นอาชีพได้เลยทุกคนอ่าผู้หญิงรักสวยรักงามอ่านะช่วงนี้อาจจะเป็นโควิดนิดนึงนะอาจจะมีแต่ทักษะพวกนี้นะครับผมมันหากินได้ตลอดนะครับหากินได้ตัดผมเนี่ยคนต้องไปตัดผมแน่นอนนะฮะ ใช่ไหมฮะกาแฟกาแฟสามารถทำได้นะครับอ่ะอีกแหล่งหนึ่งคือ ศูนย์อบรมวิชาชีพของมหาลัยต่างๆอันนี้ผมก็เคยไปเรียนนะคือเขาเปิดให้ฉบับประชาชนสามารถเข้าไปเรียนได้เมื่อก่อนเรียนของรามคำแหงผมเชื่อแน่ว่าของจุฬาของอะไรเขาก็มีให้เรียนให้สอนกันนะครับผมไปเรียนได้ครับไปเรียนได้นะครับไปไปเปิดโลกทัศน์ช่วงนี้อาจจะเป็นโควิดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นช่วงปกติไปเรียนไปพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนได้ครับไปไปเจอสังคมใหม่ๆไปเจอเพื่อนร่วมห้องอะไรเงี้ยฉบับประชาชนฮะไปเรียนได้ครับไปเรียนไปศึกษาได้นะครับผม อ่ะแล้วก็ฝากอีกอันหนึ่งคือทักษะการค้าขายแล้วก็การตลาดออนไลน์อันนี้สำคัญครับยุคปัจจุบันต้องเน้นนี้ตัวนี้เลยหากินได้ตลอด เพื่อนๆสมาชิกไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นลูกจ้างใครละเป็นนายจ้างตัวเองนี่แหละดีที่สุดเป็นนายจ้างตัวเองอ่ะดีที่สุดนะครับผมอ่ะเป็นนายจ้างตัวเองดีที่สุด คือมุมมองอ่ะ เราอย่าไปอะไรอะไรอ่ะ เราอย่ามองแบบว่า มุมมองยุคปัจจุบันนะ ยุค ปัจจุบัน สตาร์ทอัพ สตาร์ทอัพ ยุคนี้นะครับยุคนี้ ทำ ธุรกิจ ของตัวเอง ใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยี โนโลยี เข้าช่วย เข้าช่วยครับ จะทำให้ลดต้นทุน ลดต้นทุน ลดต้นทุน ลดต้นทุนได้เยอะมาก พวกออนไลน์ต่างๆครับออนไลน์ไปศึกษามันมันมันเยอะมากครับมันเยอะมากอ่ะ ถ้าจะเอาแบบฟรีนะแบบฟรีไป search หาใน YouTube YouTube มีเยอะแยะครับคนที่สอนนะคนที่เป็นเขาเรียกว่า คนที่สอนดีๆนะคนที่สอนดีๆคือไม่จำเป็นต้องไป take course อะไรให้เสียเวลาแบบให้ให้แบบว่าเสียเงินก่อน เราไปศึกษาหลายๆแหล่งหลายๆด้านหรือว่าในอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต เก็บข้อมูลก่อนนะครับ Machine ทำเป็น Machine Learning อ่ะเก็บข้อมูล Big Data หลายๆแหล่งแล้วมาประมวลผลก่อนนะครับก็ อย่างเพื่อนสมาชิก อ่าผมจะวิเคราะห์ให้ว่าอ่าอย่างเงี้ยจบ จะอยากหางานประจำ จี เอส เอ โรงแรมพวกงานโรงแรมต่างๆถามว่ายุคปัจจุบัน โรงแรมตอนนี้มีแต่จะปิดกิจการปิดทยอยปิด เอ่อ เลิกจ้างพนักงานไปซะเยอะเพราะวิกฤตโควิดเห็นไหมครับคือมันต้องเขาเรียกว่ามันเป็นต้องต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติหรือว่า mindset ในเรื่องของแบบว่าเฮ้ย เราก็สามารถเริ่มต้นทำอาชีพได้ด้วยตัวเองหรือว่าทำธุรกิจที่แบบว่าอ่ะผมยกตัวอย่างให้ใกล้ตัวเจ้าของกระทู้เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมอ่าจบปโทภาษาอังกฤษอ่ะ ไปสอนในในหลักสูตรออนไลน์อย่าง SkillLane อ่ะไปเปิดคอร์สสอนใน SkillLane ก็ได้อ่ะ SkillLane เปิดคอร์สสอนใน SkillLane มันเป็นเหมือน passive income นะครับผม ก็คือว่าเราเปิดเราอัดวิดีโอทำ presentation ดูดูสิ Forex ก็ยังมีสอนเลยเห็นไหมครับนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับสอน solve proving อ่าแก้ปัญหาเรื่อง marketing decision โอ้โหมีหมดเลยผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาไปสอนเข้าไปสอนข้างในนี้ก็ได้ครับไปสอนข้างในนี้ก็ได้หรือว่า Udemy ถ้าเก่งภาษาอังกฤษนะโอ้ถ้าเก่งภาษาอังกฤษนะครับผมจะบอกให้ Udemy เนี่ยเปิดโลกทัศน์มากกว่าอีกเพราะว่าสอนคนทั่วโลกไง ไม่ได้สอนวาดรูปสอนอะไรเล็กๆน้อยๆเขาก็เข้าไปสอนกันนะเขาไปสอนกันเก็บ เก็บไม่แพงเก็บค่าสอนไม่แพงแต่มัน mass ไงตลาดมัน mass ทั่วโลกคนเข้าลงคอร์สเรียนจ่ายเงินให้เราเงินมันเข้าแบบ passive กันเราทำครั้งเดียวเราทำเราสอนภาษาอังกฤษสอนนู่นนี่นั่นครั้งเดียวแต่ เราสามารถได้ตลอดเออ เนี่ยเห็นไหมครับเขาเข้าถึงตลอดชีวิตเรียนได้ตลอดชีวิตอ่าสอนโดยผู้เชี่ยวชาญเออวิทยากรที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะอันนี้มันมีทั้งของเวอร์ชั่นไทยของเวอร์ชั่นอ่า อ่าของ ของ ของของต่างประเทศอันนี้เป็นต่างประเทศนะของต่างประเทศนะอันนี้ผมไม่ได้มา อะไรรีวิวอะไรได้โฆษณาเลยนะคือ คือคือยกตัวอย่างรีวิวแบบว่ายกตัวอย่างอ่ะเนี่ยศูนย์ฝึกอาชีพผมให้ดูเลยอ่ะศูนย์ฝึกอาชีพนะครับนี่โอ้โห ศูนย์ฝึกอาชีพครับเนี่ยศูนย์ฝึกอาชีพในกรุงเทพ อ่าอยู่ที่ไหนบ้างเปิดสอนอะไรบ้างอ่าเรียนแบบฟรีๆก็มีนะครับของรัฐของรัฐบาลนะฮะเนี่ยศูนย์ฝึกอาชีพของกรุงเทพอ่ะสอนตัดผมเห็นไหมครับมีหมดเลยเนี่ยแปรรูปอาหารสมุนไพรเบเกอรี่ paint เล็บไอ้พวกเนี้ยมันสามารถทำเงินได้เลยเราเรียนเสร็จเราไปสามารถทำเงินกับมันได้เลยอาหารว่างเห็นไหมครับตัดผมเสริมสวย อ่า paint paint เล็บอะไรอย่างเงี้ยทำอาหารข้าวอาหารหวานโอ้โหอันเนี้ยซ่อมวิทยุก็ยังมีซ่อมช่างไฟฟ้ามีหมดครับนี่โอ้โหเนี่ยคนเรียนกันเต็มเลยนะเนี่ยเนี่ยผมจะให้ดูว่ามันสามารถเอาไปทำเงินได้เลยนะครับทำเงินได้เลยเนี่ยเราไม่ต้องรอที่จะเป็นลูกจ้างเขานะครับเราสามารถเป็น service อ่าเป็น service เดี๋ยวนี้ช่องทางการโปรโมทการแบบว่าการจะแบบว่ารับอะไรอย่างเงี้ยเออ Facebook อะไรออนไลน์มันเราสามารถทำได้ เพียงแค่ว่า เราต้องแบบว่าซื่อสัตย์กับลูกค้าแค่นั้นเองซื่อสัตย์กับลูกค้าในส่วนของ เอ่อในส่วนของเขาเรียกว่า เอ่อ service mind อะไรเงี้ยเราว่าเราบริการดีอะไรเงี้ยเราตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยเราบริการดีตลอดอะไรเงี้ยนะครับผม คือถ้าช่วงวิกฤตตกงานอ่ะ ผมมนุษย์เป็นสัตว์ที่เรียนรู้ได้อ่ะผม มนุษย์ เฮ้ยมนุษย์เขียนไง เป็น สัตว์ ที่ เรียน รู้ได้ อ่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่เรียนรู้ได้แล้วเราเรียนรู้ทักษะอะไรได้ครับผมมันมีโอ้โหช่องทางหาเงินมันมีเยอะมากยุคปัจจุบันนะครับยุคปัจจุบัน ช่องทางหาเงินเยอะ ช่องทาง หา รายได้ เยอะ กว่า ยุคเก่า ยุคก่อน ยุคก่อนใช่ไหมฮะ อ่าเพื่อนๆสมาชิกจะเห็นว่ายุคก่อนใช่ไหม เราจะเห็นว่าโอ้โหอาแปะอาม่าอากงกว่าจะ เอ่อ สร้างเขาเรียกว่า สร้างฐานะสร้างตัวได้ใช้เวลาเป็นสิบปียี่สิบปีใช่ไหมยุคปัจจุบันเห็นไหมครับรุ่นใหม่ๆอายุน้อยๆอายุอายุน้อยๆนู่นนี่นั่น เขาสามารถทำโอ้ใช้ marketing ออนไลน์อะไรต่างๆใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ สำคัญครับ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆมากมาย ที่สามารถเป็นช่องทางทำเงินได้ครับแพลตฟอร์มออนไลน์ ใช้ แพลตฟอร์ม ออนไลน์ ให้เป็น ประโยชน์ อ่านี่ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ครับ นะครับผม มันจะช่วยดึงศักยภาพอ่ะ เจ้าของกระทู้เก่งภาษาอังกฤษโอ้โหอันนี้ได้เลยครับเก่งภาษาอังกฤษนะครับผม อ่าเก่ง เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษอ่า เชี่ยวชาญอันนี้ผมเจาะประเด็นอย่างนี้เลยนะให้เห็นภาพนะ เชี่ยวชาญอิงเนาะ หากินยังไงได้ รับ แปล ซับ ซับไตเติล ให้พวกเอ่อ creator หรือว่าพวกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยพวกวิดีโอต่างๆรับแปลซับไตเติล งานมีเยอะมาก Fast Lane ก็ได้ไปหาใน Fast Lane ก็ได้รับแปลซับไตเติล อ่าฟรีแลนซ์เป็นฟรีฟรีแลนซ์ รับเป็นล่าม อ่าได้อีก อืม ได้อีก หรือว่าจะทำ ทำเป็นช่อง Channel ช่องอ่ะช่อง YouTube ก็ได้ช่อง YouTube สอนภาษา อ่า Present สอนภาษา อ่าสอนภาษาได้อ่ะพอมีแฟนคลับเยอะแล้วก็ ก็ให้ให้ผู้ติดตามผู้ติดตาม ผู้ติดตามเยอะก็สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่า เปิดสอน เปิดสอน เปิดสอนแบบว่า อ่า รับรับจ้างอ่ะ เปิดสอนรับจ้างอ่ารับจ้างได้นะครับผม โอ้โหภาษาอังกฤษนี่มันดิ้นไปดิ้นมา ทำแพลตฟอร์ม อ่าในส่วนของ พูดภาษาอังกฤษอ่าสนทนาคุย ทำช่องอ่า ทำช่อง เนื้อหา ภาษาอังกฤษ ที่คนสนใจ ที่คนสนใจ หรือเขียนบทความก็ได้อะเขียนบทความเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เขียนบทความ เขียนบทความ ภาษาอังกฤษ เป็นแนวเอ่อเนี่ยพวกเนี้ยมันทำเป็น creator ได้ creator อ่ะ ทำคอนเทนต์ต่างๆเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ยิ่งทำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วเป็นเรื่องที่คนสนใจเยอะๆนะครับ สมมุติว่าเราเผยแพร่คือ YouTube มันเผยแพร่ไปทั่วโลกไง ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษปุ๊บนะโอ้โหคนทั่วโลกเห็น โอ้โห เป็นสุดท้ายมันก็จะเป็นรายได้กลับมาเราสามารถเป็นสตาร์ทอัพทำได้ด้วยตัวเองครับยุคสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องเกณฑ์คนเยอะเดี๋ยวนี้เขามีแต่ลดคนลดคนนะเทคโนโลยี เทคโนโลยี ช่วย ลด การลดกำลังคนกำลังคน เห็นไหม การ จ้างคนเห็นไหมครับ จะสังเกตไหม ว่ายุคปัจจุบันอ่ะคนมันเริ่มหายไปหายไปในระบบเขาเรียกว่าระบบอุตสาหกรรมยุค เก้าสิบ นะที่แบบว่า ต้องใช้คนเยอะๆเดี๋ยวนี้มีแต่หุ่นยนต์ Machine Learning อ่า Automation ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเทคโนโลยีสำคัญมากครับต้องเรียนเราต้องจับพวกนี้ไว้นะครับผมอ่ะอันนี้เผื่อเป็นไอเดียนะอันนี้ทุกทุกสิ่งอย่างที่ผมเอ่อ เอ่อแชร์เนี่ยคือเป็น อ่าไอเดียเนาะไอเดีย ไอเดียให้แล้วกัน นะ ให้เป็นไอเดียนะครับไอเดียสำหรับกระทู้นี้เนาะเออนะครับหวังว่าเป็นเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะโอเคครับโอ้โหยาวมากแล้วยาวโอเคครับขอบคุณครับ